บัดนี้ถึงเวลา นั่งสมาธิภาวนาให้พากัน ฝึกหันหัดนั่ง ขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี่ง่ายไม่ยาก เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน และก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย มือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา หลังจากหลับตาแล้วก็เลือกให้ตั้งสัตยาธิฐานในใจของตัวเองว่า ตั้งแต่ปัจจุบันบัดนี้ตลอดไป เราตั้งใจปฏิบัติภาวนา รวมจิตรวมใจให้สงบ ระงับ ตั้งมั่นในสมาธิภาวนา การภาวนานี้ เป็นบทสำคัญ ที่จะได้รวบรวมเอาจิตใจของตนเข้ามาภายใน ไม่ปล่อยให้ฟุ้งซ่านไปภายนอก จิตใจที่อยู่ภายในแสดงว่าเรียกว่าอยู่ใกล้ คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆเราไม่ต้องคิดไปหาภายนอก ถ้าเราตั้งใจ บริกรรมภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าออก ทุกลมหายใจเข้าออก ให้เตือนใจของตัวเองว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่รู้ลมหายใจเข้าออกนี่เอง ถ้าผู้ใดรวมจิตใจมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก หรือจะนึกบริกรรมอันใดก็เอาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก แล้วจิตใจบุคคลเราก็จะค่อยเย็นสบายลงไป เพราะว่ากิเลสต่างๆมันเป็นเรื่องภายนอก เมื่อจิตอยู่กับอารมณ์ภายนอก ก็ดีใจเสียใจไปตามเรื่อง มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนตลอดกาล เป็นเครื่องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อพระพุทธเจ้าของเรา ตรัสพระธรรมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ ฤาษีทั้งห้า ให้ได้สำเร็จมรรคผล แล้วก็สอนพุทธสาวกทั้งหลายในครั้งพุทธกาล เพราะว่าไม่ว่าผู้ปฏิบัติจะอยู่ในเพศใดวัยใดก็ตาม ถ้าตั้งใจลงไปให้ได้ทุกลมหายใจ ไม่พลั้งเผลอแล้วจิตก็จะสบายสงบ เมื่อจิตสงบสบายอะไรก็สบายไปได้ทั้งหมด ถ้าว่าจิตไม่สงบไม่สบายอะไรก็เร่าร้อนไปหมด ความเร่าร้อนทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นเรื่องของกิเลส ตัณหา กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ อันมันจับอยู่ในใจ มันพาให้เร่าร้อนเพราะไม่รู้เท่าทัน สติสมาธิปัญญา ปัญญาจะเกิดขึ้นจะรู้เท่าทัน ก็ต้องรวมจิตรวมใจของตัวเองเข้ามาภายใน ทุกลมเข้าไปทุกลมออกมา ให้มีความรู้สึกอยู่ใน <coughs> ลมหายใจนี่แหละ และในขณะเดียวกันก็ให้นึกให้ได้ว่า ชีวิตจิตใจของคนเราจริงๆมันอยู่แค่ลมหายใจนี่แหละ ถ้าลองหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดร่างกายสังขารอันนี้ ก็ทับถมแผ่นดินคือแตกดับทำลายไป แต่ที่ว่าแตกดับนี้ก็คือว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละมันแตกไปมันสลายไป จิตใจมันไม่แตก จิตใจมันก็หาที่เกิดมาใหม่ ถ้าทำดีในชาติที่เรามีชีวิตอยู่ ก็ไปเกิดในที่ดี ถ้าละกิเลสในใจได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็มีขั้นภูมิในจิตใจนั่นเองใจมีที่พักพิงอิงอาศัย คือว่าเราภาวนาอานาปาทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกนี่ก็จะมาชักฟอกจิตใจของเราให้ ผ่องใสสะอาดไปโดยลำดับ ใจมันไม่สะอาดก็เพราะว่ากิเลสความโกรธความไม่พอใจ ในเรื่องราวอารมณ์ต่างๆเมื่อมาภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกได้แล้ว จิตใจที่มีความรู้สึกอยู่ที่ลมหายใจนี้เรียกว่าเป็นปัจจุบันธรรม ปัจจุบันธรรมคือธรรมในขณะนี้เวลานี้ ผู้ใดรวมจิตใจลงไปก็จะเย็นสบายสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียว เพราะว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่นี่ไม่ได้ไปที่ไหนตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็นั่งภาวนาอยู่ที่นี่ จิตใจก็ให้มารู้สึกอยู่ทุกลมหายใจ ในขณะเดียวอันลมหายใจเข้าออกนี่ก็บอกกรรมฐาน คือว่ากรรมฐานมรณะกรรมฐานมรณะมรณังแปลว่าความตาย มรณะกรรมฐานนี่มันอยู่ที่ลมหายใจ ไม่ว่าคนจะเจ็บไข้ได้ป่วยถึงความตายก็ตาม มันก็อยู่ที่ลมหายใจ ถ้าลมหายใจเกิดติดขัดหายใจเข้าออกไม่ได้ บุคคลผู้นั้นก็ตายไปแตกไปดับไป แต่ว่ามันแตกดับคือว่าดับแต่รูปร่างกายที่มันประชุมเป็นขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งนี่แหละ ดวงใจไม่ใช่แตกดับง่ายๆ มันไม่มีอะไรเรียกว่า จิตนั้นท่านว่าเป็นนามธรรม นามธรรมก็คือว่ามีแต่ชื่อ มันไม่มีรูปร่างกาย เมื่อมา <coughs> ปฏิสนธิวิญญาณครองเอารูปร่างกายนี่แล้ว ก็มายึดมาถือว่าตัวเราของเราเราเป็นนั่นเป็นนี่ไปตามเรื่อง แต่ถ้าแท้จิตใจคนเรานั้นมันมีความรู้ความรู้สึกอยู่ หรือว่าอย่างหนึ่งท่านว่าจิตใจดวงผู้รู้มีอยู่ในจิตใจคนเราคนละดวงละดวง ผู้ใดมารวบรวมเอาจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่น ไม่ให้หันเหไปกับอารมณ์ต่างๆจิตใจก็สบายเย็นสบาย ถ้าจิตอันนี้หลงไปตามกระแสของโลกมันก็ร้อน ร้อนด้วยราคะร้อนด้วยโทสะร้อนด้วยโมหะ ร้อนด้วยความดิ้นรนวุ่นวายความไม่รู้สึกตัวถึกใจสึกใจของบุคคลเรานี่เอง จึงได้เกิดความเล่าร้อนต่างๆถ้ารวมจิตใจเข้ามาภายในใจของเราให้ดีแล้วนั่งอยู่ที่นี้ก็ให้ใจตั้งอยู่ภายใน คือใจมันตั้งอยู่แล้วมันอยู่ในกายนี้แหละหนีจากร่างกายไม่ได้ จิตใจดวงผู้รู้อันนี้จะออกจากร่างกายได้ก็ต่อเมื่อร่างกายนี้ แตกดับหรือว่าร่างกายนี้แก่ชราไปมาไม่ได้ มันก็แตกไปดับไป จิตนี้มันแตกไม่เป็นดับไม่เป็นเพราะมันไม่ใช่รูปมันเป็นนาม นามธรรมอันนี้แหละมันแทรกอยู่ในร่างกายสังขารของคนเรา มาลุ่มหลงอยู่คือในรูปหนึ่งในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ความอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีอะไรต่อมีอะไรทุกอย่างทุกอย่างนั้นมันพาให้จิตใจคนเราเล่าร้อน เมื่อปรารถนาอยู่ไม่ได้สมหวังสมประสงค์ก็เป็นทุกข์เป็นร้อน มันร้อนด้วยกิเลสถ้าผู้ใดรู้จักว่า มารวมจิตใจของตัวเองให้อยู่ในปัจจุบันคือในขณะบัดเดี๋ยวนี้ จะยืนจะเดินนั่งนอนเป็นเรื่องของรูปขันธ์มันเปลี่ยนไป แต่ส่วนจิตใจมันอยู่ภายในนี่แหละมาทำความรู้สึกอยู่ในปัจจุบันทุกลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าออกมีอยู่ตลอดเวลาก็มีชีวิตอยู่ เวลาลมหายใจเข้าออกมันแตกดับมันก็วิวไปตามเรื่อง ถ้าผู้ภาวนาทำใจให้รู้จักรู้แจ้ง ว่าดวงจิตดวงใจดวงผู้รู้ผู้มีอยู่ในตัวในกายในใจนี่แหละ เราจะต้องรวมจิตใจเข้ามาในเวลาปัจจุบันเอาเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เวลาใดก็เป็นเวลาปัจจุบันได้ทั้งนั้นถ้ารวมใจได้มันก็ได้รวมใจไม่ได้ มันก็ไปเก็บเอาเรื่องราวต่างๆอันเป็นเครื่องเล่าร้อนมาใส่อกใส่ใจไว้ใจมันก็ร้อนอยู่ภายใน ใจมันร้อนเพราะไม่รู้ ถ้าใจรู้ว่าความร้อนทั้งหลายแหล่เพราะจิตอุปทานไปยึดไปถือ ถ้าไม่ ไม่ยึดถือหน้าของเราตาของเราตัวของเราแล้วทำใจให้เฉยว่างอยู่ จนจิตใจนั้นตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาไม่หลงไหลไปกับโลก อารมณ์ในโลกจะร้ายจะดีอย่างไรมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรที่จะมั่นคงถาวรยั่งยืนอยู่ได้ตลอดกาล เมื่อจิตนี้มารู้เท่ารู้ทันเมื่อใดเวลาใดจิตใจก็ปล่อยเรื่องราวต่างๆ เขาว่าร้ายก็ไม่ไปยึดว่ามันร้าย เขาว่าดีให้ก็ไม่ไปยึดว่ามันดี ดีชั่วร้ายดีอะไรมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจดีมันก็ดีได้ ถ้าใจหลงมันก็ร้ายไปได้ คือมันหลง ใจหลงใจไม่รู้สึกตัวใจไม่อยู่ภายใน ใจคิดไปในเรื่องที่จะเร่าร้อนในหัวใจมันก็ร้อนในใจ ความร้อนนี้อะไรพาให้ร้อน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า กิเลสความโกรธพาให้ร้อน กิเลสความโลภพาให้ร้อน กิเลสความหลงไม่รู้สึกตัวถึกใจ อันนี้แหละมันร้อน ไม่รู้จักตั้งใจในปัจจุบัน ไม่เลิกละกิเลสในปัจจุบันอันมันผูกมัดจิตใจของตัวเองอยู่มันก็ร้อนเป็นไฟถ่านไฟแดง ถ้าผู้ใดปล่อยวางอารมณ์เรื่องราวต่างๆออกไปจิตใจก็จะเย็นสบาย เป็นดวงหนึ่งดวงเดียว โยภายใน อันนี้ท่านว่าเป็นอุบายธรรมให้สมาธิสมถกรรมฐาน รวมตัวตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจกงนี้ได้ก็สบาย เพราะว่า ร่างกายคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินน้ำไฟลมนั้น เขาไม่รู้สึกอะไร เจ็บมันก็เพราะจิตมายึดถือ ถ้าจิตไม่ยึดถือมันก็ไม่เจ็บ อย่างคนเราดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้แก่กันและกัน ความจริงภาษาเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงสมมุติ แต่ถ้าจิตใจคนไปยึดไปถือว่าตัวเราของเราเข้าไป เขาว่าให้เราเขาดูถูกเราอย่างนั้นอย่างนี้ไปจิตมันก็ร้อน กระทบกระเทือนขึ้นมา เพราะมันยึดถือ ตัวอุปทานความยึดถือนี่แหละ มันเป็นทุกข์ในโลก ออกจากโลกก็คือว่าออกจากความไม่ยึดถือ อะไรต่ออะไรก็ให้เห็นว่ามันเกิดมันดับอยู่อย่างนี้ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่อย่างนี้แหละให้ดูอยู่ในตัวในใจ ทั้งโลกทั้งนามทั้งกายทั้งสัตว์ทั้งตนและบุคคลผู้อื่น มันก็เหมือนเหมือนกัน มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ถ้ามาทำใจให้สงบตั้งมั่นตั้งอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในปัจจุบัน จิตใจดวงนี้ก็จะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงขึ้นมาโดยลำดับ คือว่าเมื่อสงบตั้งมั่นสิ่งทั้งหลายมันก็มองเห็นได้ ว่าอะไรไม่เที่ยงแท้แน่นอนในโลกนี้ในรูปนามกายใจนี้ก็จะได้เห็น สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้นอันนั้นเป็นภาษา แต่ความรู้ความเห็นในใจนี่แหละเป็นธรรมะ คือว่าอย่าไปยึดไปถืออะไรให้มันมากไป ตั้งใจอย่างไรสงบระงับเยือกเย็นสบายก็ให้ตั้งใจอย่างนั้น โดยเฉพาะคือว่าในกลางพรรษาเดี๋ยวนี้เราเข้ามาอยู่ในกลางพรรษา แล้วว่าพรรษานี้เราจะตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา จะไม่ไหวหวั่นพลันพรึงต่ออารมณ์ต่างๆจะดีจะร้ายอย่างใดเป็นเรื่องของโลกโลกเราต้องเป็นอยู่อย่างนี้ ความไม่รู้เท่าทันโลกคือว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อันนี้แหละ มันพาให้หัวใจมนุษย์ปุถุชนคนเราไหวหวั่นพลันพรึง ไปด้วยอารมณ์ต่างๆนี่คือความไม่รู้จักรู้แจ้งในใจของตัวเอง ท่านจึงให้รวมจิตใจเข้ามาตั้งภายใน ตั้งแล้วก็ให้มีสติสติก็คือจิตนั่นแหละตั้งขึ้นมาระลึกขึ้นมา ระลึกจนกระทั่งอยู่ได้สงบได้แล้วว่าสมาธิ สมาธิเกิดก็ปัญญาก็เกิดปัญญาเกิดญาณก็เกิดขึ้น เมื่ออะไรต่อมีอะไรมันมารวมอยู่ในจุดจิตใจจิตใจมันก็รู้จักรู้แจ้ง รู้โยภายในเห็นสิ่งใดเป็นภายนอก ก็ให้มันอยู่ภายนอก <coughs> อย่าไปเก็บเข้ามา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันอยู่ภายนอกมันอยู่ภายนอก ใจให้รู้ใจตัวให้รู้ตัวจิตใจให้นึกอยู่ในใจในตัว เมื่อนึกภาวนาอยู่เพ่งเล็งเห็นอยู่ในรูปนามกายใจของตัวเอง ว่ามันมีความเกิดขึ้นมาก็ตั้งอยู่ชั่วระยะการเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง เมื่อมันหมดเวลาของรูปนามประชุมกันอยู่ <coughs> คนเราก็เรียกว่าคนนั้นตายไปแล้ว คนนี้ตายไปแล้ว คือว่ามันแยกกันไป แต่เมื่อแยกกันไปแล้วธาตุดินน้ำไฟลม ก็ไปอยู่ที่ธาตุดินน้ำไฟลม ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจคนเราเนี่ยไปสู่บุญบาปดีชั่ว บาปอกุศลใครทำไว้ก็ไปเสวยผลได้รับทุกข์ทรมาน ผู้ใดทำบุญให้ทานรักษาศีลแล้วก็ภาวนา จนจิตใจสงบระงับตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ต่างๆ จิตใจก็เย็นสบายไม่เล่าร้อนโดยเรื่องอะไร เขาว่าให้เราเขาดูถูกเราก็ไม่ต้องไปยึดถือ เพราะธรรมดาเหล่านี้มันมีอยู่ในโลกนี้ ถ้าเรารู้เท่าทันเรื่องเหล่านี้ก็ไม่ทำความเดือดร้อนให้แก่บุคคลผู้ใด ไม่เดือดร้อนให้แก่ใจของเราเลย เพราะใจของเรา รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักเลิกละ ความ หลงไหลต่างๆอันมีอยู่ในจิตใจนี่ออกไป เรามามองเห็นว่า ชีวิตลมหายใจนี่มันน้อยนิดเดียว อัปปังชีวิตตังชีวิตเป็นของน้อย ชีวิตจริงๆก็แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนี่เอง เมื่อลมหายใจเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้มันก็แตกดับตายไป ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายไป เข้ามาแล้วออกไปไม่ได้ก็ตายไป อันตายตายเกิดเกิดมันเป็นสมมุติภาษา มนุษย์สมมุติไป ความมีมุตหลุดพ้นก็คือมาทำใจของตนให้สงบระงับ จนไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา เมื่อไม่ยึดสิ่งใดจิตใจก็ว่างเปล่าจากอารมณ์เรื่องราวในโลก จิตใจก็รวมเป็นสมาธิภาวนา เมื่อเจนจิตเป็นสมาธิภาวนาจิตก็มีสติปัญญาปัญญามีความรู้ความฉลาด อันใดเป็นบาปก็รู้ในใจอันใดเป็นบุญก็รีบทำรีบจัดขึ้น แล้วก็ทำคุณงามความดีสร้างกายวาจาจิตของเราให้อยู่ในความสงบตั้งมั่น อย่าได้หวั่นไหว จะมีเรื่องอะไรอะไรเกิดขึ้น ก็ให้รู้จักระงับจิตใจของเราไม่ให้ต่อเรื่องราว มันเกิดขึ้นที่ไหนมันก็ดับที่นั่นแหละถ้าเรารู้เท่าทัน ถ้าไม่รู้เท่าทันมันก็วุ่นวายไปตาม ตามกระแสอารมณ์ตามกระแสกิเลส ต่อเติมส่งเสริมเท่าไรมันก็ลุกไหม้ไปตามอารมณ์ เปรียบเหมือนอย่างว่าไฟเทียนเล่มหนึ่งไม่ขีด ซี่หนึ่ง เมื่อขีดขึ้นมาจุดขึ้นมาแล้วถ้าต่อไฟมันก็ไหม้ไปเรื่อยไป ถ้าไม่ต่อมันก็ดับเท่านั้นแหละจิตนี่ก็เหมือนกันมันปรุงแต่งอะไรอะไรก็ให้ดับลงไว้ สงบให้ได้อยู่ในที่สงบให้ได้จนมองเห็นได้แจ้งชัด ในจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าอื่นนอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ในกิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ อยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็คือว่ากิเลสอันนี้เอง มันเล่าร้อนอยู่ด้วยกิเลสตัณหาของตัวเอง เพราะไม่รู้จักรู้แจ้งเมื่อไม่รู้จักรู้แจ้งใจมันก็เมา ใจมันมัวมันเมาหรือว่าใจนั้นมันมืดมันไม่แจ้งในใจ เมื่อใจมันไม่แจ้งมันก็ว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆจงทำใจของตนให้แจ้งอยู่ใน ใจ อะไรอะไรทุกอย่างมันมาถึงใจนี้ทางนั้นแหละ ท่านจึงให้ตั้งใจลงไปสงบจิตลงไปมาอยู่ในใจมาอยู่ในจิต ไม่ต้องไปอยู่ภายนอกถ้าอยู่ภายนอกเหมือนเราไม่อยู่ในที่มุงบัง เวลาฝนตกมาก็เปียกลมพัดมาก่อน กระทบกับลมอะไรก็ไม่สงบทางนั้น ถ้าเราอยู่ในที่กำบังปิดไม่ให้ฝนตกไม่ให้อะไรกระทบ ตัวเราก็สบาย จิตใจนี้เหมือนกันถ้าเราภาวนาให้ดี ทำความภาคเพียรพยายามในใจของเราให้ได้อยู่ทุกขณะทุกเวลา จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเป็นเรื่องของรูปร่างกาย แม้จะเป็นรูปร่างกายก็ตามจิตใจต้องคอยประคับประคองรักษาไม่ให้จิตใจว่าวุ่นไปตาม รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มันกระทบเข้ามา ให้รู้จักรู้แจ้งว่ามันไม่เที่ยงไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไป จิตอย่าไปยึดเอาอย่าไปถือเอาความสรรเสริญเยินยอความติเตียนนินทา ความจริงมันมีราคาเท่าๆกันนั่นแหละไม่มากน้อยเท่ากว่ากัน ถ้าผู้ใดไปยึดสิ่งใดหลงสิ่งใดมันก็ว่าวุ่นไปอย่างนั้นเอง ว่าวุ่นไปโดยความไม่รู้เราจะต้องรู้เข้าใจเสียบัดนี้เวลานี้ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็ให้ตั้งใจลงไปว่า บัดนี้ในเทศกาลเข้าพรรษามาแล้วเราจะต้องทำความเพียร ความเพียรเพื่อละกิเลสความโกรธความเพียรเพื่อละกิเลสความโลภความอยากได้ กิเลสเหล่านี้แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจเป็นทุกข์เป็นร้อน เพราะใจมันหลงใจมันเมาใจมันมืดใจไม่แจ้ง ถ้าใจแจ้งสว่างอยู่ภายในอะไรกระทบมาก็แล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆเมื่อมันเกิดได้มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้จึงเรียกว่าหลักอนิจจัง หลักทุกขังผู้ใดไปยึดไปถือไว้มันก็เป็นทุกข์หลักอนัตตาคือว่าไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใด ในโลกนี้เป็นแต่เพียงว่ารูปนามอาศัยกันอยู่ชั่วระยะกาลเวลา แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามหน้าที่นั้นๆผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนา จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่าไปเลือกวันเวลา อย่าไปอ้างการอ้างเวลาเช้าสายบ่ายค่ำกลางคืนกลางวันไม่ต้องเลือก รู้สึกเมื่อใดเวลาใดก็รวมจิตใจเข้ามาภายใน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้นมันวัดเวียงอยู่ในโลกนี้มันไม่ไปที่ไหน ถ้าใจเรารู้เท่าทันในเวลาปัจจุบันนั้นนั้นมันก็สบายใจ ใจไม่เร่าร้อนใจไม่คิดแส่สายไปหาที่อื่น เพราะคนเรามันมีขอบเขตอยู่คนคนหนึ่งก็คือว่า มีขาสองแขนสองศีรษะหนึ่ง มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ มีกายคือรูปขันธ์มีใจคือความรู้สึก อยู่ภายในนี้ถ้าสิ่งใดมัน กระทบกระเทือนมาจากภายนอกก็ให้รู้ว่านั่นมันเป็นเรื่องภายนอก เขาว่าให้ไม่ดีก็มันเป็นเรื่องความไม่รู้เขาว่าไปตามเรื่อง จิตอย่าได้ไปยึดไปถือว่าเป็น เขาว่าให้เราเขาดูถูกเรา มันเป็นธรรมดาของโลก โลกวิสัยมันเป็นอยู่อย่างนั้น ต้องรู้เท่าทันแล้วก็เลิกละปล่อยวางลงไปในจิตใจภาวนาอยู่ทุกลมหายใจ คนที่เกิดมาในโลกสมัยนี้มันดูจะไม่เกินร้อยปีจะต้องตายด้วยกันทั้งนั้น แม้จะเลยร้อยปีไปก็ไม่พ้นจากความตาย ฉะนั้นทุกวันนี้ก็เราเห็นคนที่ ยังมีชีวิตจิตใจอยู่ตั้งแต่ตัวเราออกไปถึงคนอื่นผู้อื่น ก็คือว่ามันยังไม่เลยร้อยปีถ้าลองเลยร้อยปีไปมันไม่มีแหละ มันตายไปเสร็จแล้วมันตายมันก็ไม่ใช่ตายจริงมันตายแล้วก็กลับอีก เพราะความไม่ภาวนาทำความเพียรละกิเลส เหตุนั้น วันนี้เป็นวันให้เราท่านทั้งหลายตั้งต้นในการภาวนา อย่าได้ประมาทนั่งที่บ้านก็ภาวนาที่บ้านนั่งที่วัดก็ภาวนาที่วัด ยืนเดินนั่งนอนอยู่ที่ไหนก็ให้ถือว่าที่นั้นเลยเป็นที่ภาวนา ไม่ใช่ป่าเป็นที่ภาวนาไม่ใช่ดงเป็นที่ภาวนาไม่ใช่ถ้ำคูหาเป็นที่ภาวนา ใจของตัวเองทุกคนนั่นแหละถ้าเราภาวนาได้ทุกลมหายใจ ใจดวงนี้ก็จะเย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใด นี่เป็นอุบายโดยย่นย่อพอได้ใจความเมื่อว่าเราท่านทั้งหลาย พากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำไว้ภายใน แล้วประพฤติปฏิบัติให้เกิดคุณงามความดีขึ้นมาในจิตใจนี้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง